สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในซีซั่นสาวเจ้าป่าซีซั่นที่หนึ่งนะครับอ่ะในวันนี้ก็เป็นคิวของ arena สุดท้ายแล้วนะครับใน arena ที่สามนะครับ arena ที่สามเนี่ยเซตที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะมีตามนี้เนาะผัดแรกก็จะเป็น คุกกี้หมาป่านะครับ แล้วก็ผัดที่สองเนี่ยเป็นคุกกี้ อ่ารสเค้กโลนะครับที่จะมาใช้ใน arena นี้นะครับ ส่วนตัวเพชรก็เป็นของตัวคุกกี้หมาป่าเลยก็คือน้องหมาขนปุยนะครับอ่ะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับกับ arena ที่สามนะฮะ ในแชมเปี้ยนลีก อันนี้ก็จะเป็นการเน้น อ่าการทำลายสิ่งกีดขวางนะฮะ สำหรับ arena ที่สาม ในด่านเนี้ยผมคุ้นนะ คือถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นด่านจากอ่า น่าจะเป็นด่านจากอ่าตัวเนี้ยฮะ ตัวประชันกิวผมจำได้เลย เพราะว่าเปิดมาต้องต้องกด skill นะเมื่อกี้ เพราะว่าสิ่งกีดขวางเยอะ อ๋อผมจำได้ละ ก็คือด่านอ่ะเป็น ด่านอ่ะเป็นด่านเดิม แต่ต่างกันแค่ตัวคุกกี้ฮะ คือถ้าเป็นในใน ประชันกิวเนี่ยจะเป็นคุกกี้นักกล้ามนะฮะ แต่อันนี้เป็นคุกกี้หมาป่า ก็คือต่างแค่ตัวอันนี้อย่างเดียวฮะ ต่างแค่ตัว ต่างแค่ตัวคุกกี้ โอ้ผมไม่น่ารีบ ไม่น่ารีบกด skill เลยเมื่อกี้ ตรงนี้ธนูเยอะ น่าจะมากดปล่อยตรงนี้ อันนี้เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ เอา ตกหลุม เอาไม่ฮะ กี่พลาด เดี๋ยวผมเก็บ skill ไว้กดตรงข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าตรงข้างหน้ามันจะอ่าธนูจะเยอะนะฮะ เนี่ยฮะตรงเนี้ยคุ้ม โอเค โอเคหมดนาทามฮะ โอเคผัดสองนะฮะ โอเค ได้ไป สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับ คะแนนก็โอเคอยู่ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ อ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในซีซั่นสาวเจ้าป่าซีซั่นที่หนึ่งก็ได้เล่นครบทั้งสาม arena เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ